ทำสติปัฏฐานไม่ใช่เพื่ออะไรนะเพื่อให้เห็นความจริง ให้เห็นความจริงของรูปธรรมของนามธรรม สติปัฏฐานในเบื้องต้นนะทำให้เราได้สติ พอเรามีสติที่ถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิดร่วมด้วย พอมีสติที่ถูกต้องมีสมาธิที่ถูกต้อง การเจริญปัญญาหรือการทำวิปัสสนากรรมฐานก็เกิดขึ้น สติปัฏฐานให้เป็นหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ และบอกว่าเป็นทางสายเดียวนะ ไม่มีหรอกทางอื่นนะ ใครจะมาช่วยให้เราบรรลุมรรคผลนะ ทำไม่ได้จริงหรอก ได้แต่หลอกๆกันให้สบายใจไปเท่านั้นเอง ถ้าคนอื่นสามารถช่วยเราให้บรรลุมรรคผลได้พระพุทธเจ้าช่วยแล้วล่ะเพราะท่านมีมหากรุณาที่แท้จริง นี่ทำไมท่านไม่มาเชื่อมจิตเชื่อมญาณอะไรให้เราบรรลุเร็วๆเพราะมันไม่มีจริง ท่านยังบอกเลยท่านเป็นแค่คนบอกทาง เราจะต้องเดินในเส้นทางอันนี้ด้วยตัวเอง ต้องศึกษา เรื่องของปริยัติเนี่ยทำให้เรารู้ทิศทางของการปฏิบัตินะรู้โดยทฤษฎี แล้วพอศึกษาจากการปฏิบัติเนี่ย เราจะศึกษาสามเรื่อง ศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขา นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนนะ ชาวพุทธเราต้องเคารพพระพุทธเจ้า ต้องเคารพพระธรรม คำสอนของท่าน ต้องเคารพพระอริยสงฆ์ อันนี้ลำบากนิดหนึ่งไม่รู้ใครเป็นอริยสงฆ์ เราจะรู้นะ ถ้าเราภาวนาให้ดีให้ใจเราเป็นพระแล้วเราก็จะดูออก อันไหนจริงอันไหนปลอม อย่างเที่ยวเดินเดินจิ้มจิ้มเงี้ยโถเห็นแวบเดียวก็รู้แล้วว่าของหลอก นะ ไม่ได้มีพลังพลังอะไรเลยสักนิดเดียวนะ คนมันเชื่อมันก็ รู้สึกศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์จริงๆมันมาจากความเชื่อเท่านั้น ถ้าไม่เชื่อมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอก เพราะฉะนั้นจริงๆ ต้องเชื่อเหตุเชื่อผลเชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ เคารพพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ เคารพในการ